ขออนุญาตครับ ฟังที่แรกก็เป็นทฤษฎี เมื่อเราเข้าใจทฤษฎีแล้วเนี่ย การเอาไปปฏิบัติเนี่ยมันต้องใช้ขั้นตอนและระยะเวลาครับ การเริ่มต้นใหม่ของผมเนี่ยศีลห้าดีขึ้นแต่ว่ายังไม่บริบูรณ์ การอธิษฐานการงานก็ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่บริบูรณ์แต่ก็ไม่ท้อ
อ่า
ก็ตั้งใจว่าจะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ่า
การฟังธรรมเมื่อเช้านี้ก็เข้าใจครับ เหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราฟังหนึ่งถึงสิบ แต่เมื่อเช้าเนี่ย ภันเตเอาหนึ่งถึงสิบน่ะเอามาแยกหนึ่งให้เป็นสิบหนึ่งเป็นสิบหนึ่งเป็นสิบให้
อ่า
กระจ่างขึ้นไปอีกก็เข้าใจยิ่งขึ้นครับแต่นี้
อ่า อืม
พอมานึกถึงเราว่าเราปฏิบัติคือฆราวาสคับแคบ ก็ยังหวังไว้แต่อนาคตนะครับ
อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็ไม่ท้อก็ยังปฏิบัติไปเรื่อยๆ
อ่า
เมื่อถึงเวลาแล้วก็ลาครอบครัวครับ ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะครับ
อ่า ก็
ไม่ท้อครับ
อนุโมทนาด้วยนะ ก็ตั้งความปรารถนาไว้ได้
ตั้งที่ผมเจอภันเตครั้งแรกที่บ้านเจ๊สมสุขที่ผมเคยพูดว่าผม อยากจะบวชแล้วภันเตก็เตือนว่าอย่าเพิ่งคิดถึงตรงนั้น ให้ไปตั้งใจตัวเองก่อน
อืม
แล้วจากวันนั้นมา จนมาศึกษาถึงทุกวันนี้ คือตั้งใจในตัวเองแล้วว่าการบวชนั่นคือสิ่งสุดท้ายถ้ามีโอกาส
คือเรามาบวชเนี่ยเราไม่มีใครแล้วนะ องค์ถึงบอกว่าออกจากเรือนบวช เป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วนะ ต้องละกองโภคะน้อยบ้างละกองโภคะใหญ่บ้าง ละวงญาติน้อยบ้างละวงญาติใหญ่บ้าง แต่ช่วงนี้ก็บ่มอินทรีย์ไปก่อน โสนสูตร สมัยนั้นแลพระมหากัจจานะอยู่ณปวัตตะบรรพต แคว้นกุรุระคะระในอวันตีชนบท ก็สมัยนั้นแลอุบาสกชื่อโสนะโกติกันนะเป็นอุปถากของท่านพระมหากัจจานะ ครั้งนั้นแลอุบาสกชื่อโสนะโกติกันนะ หลีกเล้นอยู่ในที่ลับได้เกิดความปริวิตกแห่งใจอย่างนี้ว่า พระคุณเจ้ามหากัจจานะย่อมแสดงธรรมด้วยอาการใดๆธรรมนั้นย่อมปรากฏแก่เราผู้พิจารณาอยู่ด้วยอาการนั้นๆอย่างนี้ว่าบุคคลผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว ดุจสังขัดไม่ใช่ทำได้ง่าย ปีฉะนั้นเราพึงปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกบวชเป็นบรรพชิตเถิด ท่านมหากัจจนะได้กล่าวกับอุบาสกโสนะโกติกันนะว่า โสนะพรหมจรรย์มีพัดหนเดียวมีการนอนผู้เดียวตลอดชีวิตทำได้ยากนัก โสนะเชิญท่านเป็นคฤหัสถ์อยู่ในเรือนนั้นแล จงหมั่นประกอบพรหมจรรย์อันมีพัดหนเดียว นอนผู้เดียว เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเถิด ครั้งนั้นแลการปรารภเพื่อจะบวชของอุบาสกโสนะโกติกันนะได้ระงับไปแม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม อุบาสกโสนะโกติกันนะหลีกเล้นอยู่ในที่ลับ เกิดความปริวิตกแห่งใจอย่างนี้ว่าพระคุณเจ้ามหากัจจานะ ย่อมแสดงธรรมด้วยอาการใดๆ ธรรมนั้นย่อมปรากฏแก่เราผู้พิจารณาอยู่ด้วยอาการนั้นๆอย่างนี้ว่า บุคคลผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวดุจสังขัดไม่ใช่ทำได้ง่าย พิฉะนั้นเราพึงปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะออกบวชเป็นบรรพชิตเถิด แม้ครั้งที่สามอุบาสกก็เข้าไปหาท่านมหากัจจานะถึงที่อยู่ ข้าแต่ท่านผู้เจริญขอพระคุณเจ้ามหากัจจานะโปรดให้กับผมบวชเถิด ลำดับนั้นแลท่านมหากัจจานะให้อุบาสกโสนะโคติกนะบวชแล้ว สุดท้ายแล้วก็ให้บวช ตอนแรกท่านมหากัจจานะ ก็ไม่ได้ให้บวชนะ ท่านมหากัจจานะก็เลยบอกว่าเนี่ยพรหมจรรย์เนี้ยมีพัดหนเดียวนะ มีการนอนผู้เดียวตลอดชีวิตทำได้ยากนัก คือตอนแรกท่านเตือนก่อนไง เชิญท่านเป็นคฤหัสถ์อยู่ในเรือนนั้นแหละก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ จงประกอบพรหมจรรย์มีพัดหนเดียวนอนผู้เดียวเพื่อฝึกก่อนอะ ฝึกทานหนเดียวก่อนฝึกนอนคนเดียวก่อน ก่อนจะมาบวช คือมันต้องฝึกก่อนอะ มีพัดหนเดียวมีการนอนผู้เดียวตลอดชีวิต เนี่ยต้องใคร่ครวญให้จงหนัก